นี่ก็เป็นการยากไปให้เพิ่นอันนี้ให้อีกแล้วเนาะ ยากไปให้เพิ่นหาให้อีกละบาด แน่ คันเป็นคนอื่น เปลี่ยนชื่อบ่นี่เนาะ คันเปลี่ยนชื่อก็ต้องแจ้ง ก็ต้องแจ้งเด้อ เบิ่งทีละโต พิมพ์ทีละโต จัดออกมา เฮ็ดจั่งใดก็บ่ฮู้ โอ้ย เบิ่งยากเด้ คันแบบว่า คันเปลี่ยนชื่อจั่งซี้ บ่แจ้ง บ่อันนี้ พี่น้องไปฮอดไสล่ะน้อ ผู้ทุกคน การผิดพลาด เพราะว่าเจ้าของบ่ได้หนังสือ สงสัยจะเปลี่ยนชื่อ งานค่ะพี่น้องคะ กลางเว็นเฮ็ดก็เฮ็ด กลางคืนก็เฮ็ด แน่ คันเป็นคนอื่น เปลี่ยนชื่อบ่นี่เนาะ คันเปลี่ยนชื่อก็ต้องแจ้ง ก็ต้องแจ้งเด้อ นี่ก็บ่ฮู้เด้พี่น้องคะ แล้วพี่พ่อลางเทื่อก็บ่อยากเบิ่งเด้ เบิ่งยากๆ หลายก็ได้ พิมพ์แล้วพิมพ์อีก พิมพ์แล้วพิมพ์อีก งานนะพี่น้องคะ กลางเว็นเฮ็ดก็เฮ็ด กลางคืนก็เฮ็ด เบิ่งทีละโต เบิ่งทีละโต พิมพ์ทีละโต จัดออกมา การผิดพลาด เพราะว่าเจ้าของบ่ได้หนังสือ นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นการยากไปให้เพิ่นอันนี้ให้อีกแล้วเนาะ ยากไปให้เพิ่นหาให้อีกละบาด แจ้งก็เห็นอยู่นี่ เฮาหาอยู่จั่งซี้แล้ว แฮ่ง สว อยู่แล้วก็หาบ่พ้อเด้บาดนี้ <laughs> จั่งซี้แล้วบ่พ้อก็หาบ่ได้เบิ่งแล้วนี่ ก็จะไปเบิ่งคนอื่นบ่ค่ะ หายากหาซา ฝากเด้อ ฝากไปฮอดไปถึง ผู้ใดมีชื่ออยู่แต่เก่าแล้วเปลี่ยนก็ขอให้เปลี่ยนใหม่ เขียนว่าคำว่าเปลี่ยนชื่อเนี่ยเด้อ แจ้งกันด้วยเนาะ แจ้งให้แน่ เพราะลางคนก็บ่แจ้งได้บาด บ่แจ้ง คันว่าเปลี่ยนชื่อก็ให้เพิ่นเอาลงมาในใบอันนั้น ใบงานก็ไคอยู่ว่าเปลี่ยนชื่อเนาะ ต้อง คันว่าเปลี่ยนชื่อก็ให้เพิ่นเอาลงมาในใบอันนั้น ใบงานก็ไคอยู่ว่าเปลี่ยนชื่อเนาะ ต้อง สงสัยจะเปลี่ยนชื่อ แจ้งกันด้วยเนาะ แจ้งให้แน่ เพราะลางคนก็บ่แจ้งได้บาด บ่แจ้ง สงสัยจะเปลี่ยนชื่อ ไสน้อบาดนี้ เป็นผู้อื่น คันพิมพ์ไปแล้วมันเป็นผู้อื่นบาดนี้ จักเป็นผู้ใดบาด พี่น้องเนาะ ฝากไปฮอดไปถึงแน่เด้อ ค่ะ คลิปนี้ก็เว้าจั่งส่ำนี้ล่ะ มาบอกพี่บอกน้อง อันแจ้งเข้ามาแน่ว่าเปลี่ยนว่าซั่นเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณมากๆ แน่ คันเป็นคนอื่น เปลี่ยนชื่อบ่นี่เนาะ คันเปลี่ยนชื่อก็ต้องแจ้ง ก็ต้องแจ้งเด้อ แน่ คันเป็นคนอื่น เปลี่ยนชื่อบ่นี่เนาะ คันเปลี่ยนชื่อก็ต้องแจ้ง ก็ต้องแจ้งเด้อ <laughs> ลางเทื่อก็พิมพ์ไปถูกต้อง ลางเทื่อก็ไปบ่ถูกต้องเด้อพี่น้องเอ้ย ระบบเพิ่นบอกว่าบ่ให้ พิมพ์เอาปานนั้นเด้อพี่น้อง คนแฮ่งบ่ได้หนังสือเนาะ แฮ่งปออึกปึก คันว่าอันนี้ก็แจ้งมาว่า แจ้งแน่ สงสัยจะเปลี่ยนชื่อ เบิ่งทีละตัว เบิ่งทีละตัว ใช่ แจ้งกันด้วยเนาะ แจ้งให้แน่ เพราะลางคนก็บ่แจ้งได้บาด บ่แจ้ง นี่ ปานนี้ก็ยังพิมพ์ใส่จั่งซี้ก็ยังอัน นี่ก็บ่ฮู้เด้พี่น้องค่ะ แล้วพี่พ่อลางเทื่อก็บ่อยากเบิ่งเด้ เบิ่งยากๆ หลายก็ได้ พิมพ์แล้วพิมพ์อีก พิมพ์แล้วพิมพ์อีก พี่น้องไปฮอดไสล่ะน้อ ผู้ทุกคน ก็ยังบ่อันนั้นอยู่ นี่ ก็ยังบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเนาะ ฝากไปฮอดไปถึงแน่เด้อ ค่ะ คลิปนี้ก็เว้าจั่งส่ำนี้ล่ะ มาบอกพี่บอกน้อง อันแจ้งเข้ามาแน่ว่าเปลี่ยนว่าซั่นเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณมากๆ สงสัยจะเปลี่ยนชื่อ ระบบเพิ่นบอกว่าบ่ให้ พิมพ์เอาปานนั้นเด้อพี่น้อง แจ้งมา แจ้งมาแล้วก็มาวาง อันนี้หาแล้วหาจักเท่าใดรอบ จนเพิ่นว่า อันบ่ให้หาพุ้นล่ะ จนว่าอันโทรศัพท์นี่ อันนี้ก็เป็นการยากไป อันให้เพิ่นอันนี้ให้อีกแล้วเนาะ ยากไปให้เพิ่นหาให้อีกละบาด แล้วพี่พรก็เบิ่ง บ่ได้หนังสือพี่น้อง แล้วพี่พรก็เบิ่ง บ่ได้หนังสือพี่น้อง อ๋อ ไสน้อบาดนี้ เป็นผู้อื่น คันพิมพ์ไปแล้วมันเป็นผู้อื่นบาดนี้ จักเป็นผู้ใดบาด ระบบเพิ่นบอกว่าบ่ให้ พิมพ์เอาปานนั้นเด้อพี่น้อง นี่ก็บ่ฮู้เด้พี่น้องค่ะ แล้วพี่พรลางเทื่อก็บ่อยากเบิ่งเด้ เบิ่งยากๆหลายก็ได้ พิมพ์แล้วพิมพ์อีก พิมพ์แล้วพิมพ์อีก ใช่ แจ้งกันด้วยเนาะ แจ้งให้แน่ เพราะลางคนก็บ่แจ้งได้บาด บ่แจ้ง ระบบเพิ่นบอกว่าบ่ให้ พิมพ์เอาปานนั้นเด้อพี่น้อง แล้วพี่พรก็เบิ่ง บ่ได้หนังสือพี่น้อง แจ้งก็เห็นอยู่นี่ เฮาหาอยู่จั่งซี้แล้ว แฮ่ง สว อยู่แล้วก็หาบ่พ้อเด้บาดนี้ <laughs> จั่งซี้แล้วบ่พ้อก็หาบ่ได้เบิ่งแล้วนี่ ก็จะไปเบิ่งคนอื่นบาด ก็บ่ฮู้เด้พี่น้องค่ะ แล้วพี่พรลางเทื่อก็บ่อยากเบิ่งเด้ เบิ่งยากๆหลายก็ได้ พิมพ์แล้วพิมพ์อีก พิมพ์แล้วพิมพ์อีก แล้วพี่พรบ่ได้หนังสือ แล้วพี่พรก็ต้องเบิ่งทีละตัว นี่ก็บ่ฮู้เด้พี่น้องค่ะ แล้วพี่พรลางเทื่อก็บ่อยากเบิ่งเด้ เบิ่งยากๆหลายก็ได้ พิมพ์แล้วพิมพ์อีก พิมพ์แล้วพิมพ์อีก เบิ่งทีละตัว พิมพ์ทีละตัว จัดออกมา อันนี้ก็เป็นการยากไป อันให้เพิ่นอันนี้ให้อีกแล้วเนาะ ยากไปให้เพิ่นหาให้อีกละบาดนี้ คันว่าเปลี่ยนชื่อก็ให้เพิ่นเอาลงมาในใบอันนั้น ใบงานก็ไคอยู่ว่าเปลี่ยนชื่อเนาะ ต้องแจ้ง สงสัยจะเปลี่ยนชื่อ ก็ยังบ่อันนั้นอยู่ นี่ ก็ยังบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ลางเทื่อก็พิมพ์ไปถูกต้อง ลางเทื่อก็ไปบ่ถูกต้องเด้อพี่น้องเอ้ย ไสน้อบาดนี้ เป็นผู้อื่น คันพิมพ์ไปแล้วมันเป็นผู้อื่นบาดนี้ จักเป็นผู้ใดบาดนี้ แจ้งให้แหน่เด้อ กรุณาแจ้งกันด้วย แจ้งก็เห็นอยู่นี่ เฮาหาอยู่ซี้แล้ว แฮ่ง สว อยู่แล้วก็หาบ่พ้อเด้บาดนี้